เลือกยากแต่ว่าเอาอันไหนดีวะเฮ้ย อันบนเลือกล่างดีวะ เอาอะไรดีอะเฮ้ยอันบนก็ดีอันล่างก็ดีเฮ้ย <laughs> ไม่ต้องละ ไม่ต้องละอ่ะ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับสู่เกม Mount & Blade 2 Bannerlord นะครับผม beta V 1.2.10 เนาะใครที่เปลี่ยน beta ไม่เป็น นะครับก็ไปที่คุณสมบัตินะครับมันจะมีคำว่า beta อยู่แล้วจะมีตัวเลขหรือไม่ก็คำว่าไม่มีนะครับเราไปเปลี่ยน beta ได้นะครับ mod แต่ละ mod มันแล้วแต่ beta นะครับบางตัวก็จะใช้ไม่พร่ำเพรื่อ บางตัวก็ไม่ต้องปรับอะไรมากมายนะครับ อ่ะแต่วันนี้ EP ที่ 2 นี้นะครับผมจะแนะนำ5 mod แนะนำนะครับ อาจจะ เล็กๆน้อยๆแต่สามารถทำให้คุณชอบได้นะครับอ่ะ mod แรกเลยคือ mod skill นะครับอันที่1นะอันนี้อยู่ในเวิร์กช็อปมีนะครับสามารถพิมพ์หาได้เลยนะครับอย่างที่บอกนะครับอย่างที่ขึ้นมาตอนแรกเลยก็คือแม่ง กูจะเลือกอะไรดีวะอันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้มันคือมันเอาทั้งสองเลย <laughs> นี่นะครับนี่เลือกไปเลยครับ2 skill เลยนะครับผมแต่ถ้าเลือกอันบนมันจะติด bug มันจะมีบางตัว skill นะมันจะติด bug นะ ก็เลือกไปเลยครับ คุณจะได้ไม่ต้องเลือกว่าเอาอะไรดีวะอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ mod นี้ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรมาก ไม่ต้องปรับอะไรด้วย mod นี้ไม่ต้องปรับอะไรด้วยครับจบครับแค่นี้จบข่าว <laughs> ผมอ่านชื่อ mod ไม่ถูกหรอกแต่ดู mod เอาเองแล้วกันนะ ดู mod เอาเองแล้วกันเนาะอ่ะต่อไปอันนี้เร็วหน่อยคือ mod มันคือ mod มันเล็กๆครับแต่มัน สามารถทำให้คุณชอบได้นะครับอ่ะต่อไป mod ที่2นะครับ mod นี้ก็ถามว่า ต้องจำเป็นไหมนะครับมันแล้วแต่คนที่จะเลือกใช้ นะครับอยู่ที่คนจะเลือกใช้นะ Remove for of War นะครับ ตัวนี้เป็น mod เกี่ยวกับ การ มองเห็น ของหลอดแต่ละหลอดนะครับ การมองเห็นบุคคลสำคัญบุคคลผู้ทรงอิทธิพลแต่ละคน นะครับ mod นี้ก็จะ หลักการทำงานของมันมี2แบบคือ ฮีโร่ นะครับฮีโร่ กับ Settlement พวก Settlement นี่ก็คือพวก คนที่มีอิทธิพลในเมืองนะครับ พวกเนี้ย จะให้ค่าอิทธิพลแต่ละ clan นะครับแต่ละ clan มันจะมีค่าอิทธิพลก็คือมันจะมีค่า supporter นะครับตัวนี้นะ ถ้า ตัวไหนที่ยังไม่มี supporter เราสามารถไป ทำเขาเรียกอะไรทำให้เขา ทำ สร้างไอ ความสัมพันธ์ นะครับเราสามารถสร้างความสัมพันธ์ให้เกิน50ขึ้นไป นะครับบุคคลเนี้ยเขาจะให้ค่าอิทธิพลเรา นะครับ ในเมืองก็ดี ในหมู่บ้านก็ได้ในหมู่บ้านมันก็จะมี เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง โอ้ยในหมู่บ้านก็จะมีคล้ายๆกันนี่แหละ 2-3 คนแล้วแต่บางที 3-4 คน 5 คนก็มีนะครับ อ่ะมันจะคล้ายๆกันพวกเนี้ยมันสามารถ ให้ทหารกับเราได้ ค่อนข้าง เยอะ แล้วแต่ว่าเราจะต้องใช้ skill เท่าไหร่ ไม่ใช่ดิแล้วแต่ว่าเราจะมีความสัมพันธ์กับเขาเท่าไหร่ นะครับโดยปกติแล้วจะมีความสัมพันธ์อยู่ที่0บางคนก็1 2 3ประมาณนี้บางทีติดลบบ้างนะครับพวกเนี้ย มันก็มีผลประโยชน์หลายด้านนะครับพวกเขาเรียกอะไร พวกที่มีค่าอิทธิพล นะครับ แล้วก็อะไรอีกไหม มี supporter มีอะไรอีกอ่ะ อันนี้พูดถึงเรื่อง เขา <laughs> เรียกอะไรนะ Unlock Lord ใช่ไหมแต่ว่าไปค่า influence ได้ไงวะเนี่ย <laughs> โอ้ยิ่งพูดยิ่งมั่วเลยอ้าวเล็กๆน้อยๆครับแต่ยิ่งใหญ่ บอกเลยว่าใหญ่ อ่ะต่อไปเป็น mod ที่3นะครับ mod ที่3 mod นี้เป็น Hypersive นะครับ Hypersive เนี่ย ตัวนี้ตอบ 100% 100% ยังไงเดี๋ยวผมพา จีบสาวแล้วกัน เดี๋ยวผมรอกันแป๊บหนึ่งนะ ผมจะหาเงิน 200,000 ได้แป๊บเดียวนะ ตัวนี้เป็น mod Bannercraft ดังจาก mod ที่แล้วเนาะเป็น mod Bannercraft เราสามารถ craft ชุดเกราะ craft โล่ craft ธนู craft เกราะม้า craft ธงเองได้นะครับ ไปมันผ่านไปแล้ว <laughs> มันผ่านไปแล้วไอ mod นี้ใครต้องไปอยู่ย้อนดู patch หนึ่งอ่ะเอ้ยไม่ใช่ดิ EP 1อ่ะ พูดเร็วหน่อยก็ขออภัยเนาะ อ่ะ สมมติว่าผมมีเงิน 200,000 แล้วเกือบ 300,000 ละ จะเอาอีกก็ได้อีกนิดนึงก็ได้ 300,000 ไปเลยนะครับเพราะปกติถ้าเราจะแต่งงานนะ ก็คือต้องประมาณ tier 1 400,000 ละ ปกติต้องประมาณเท่าไหร่ tier 1ถึงจะมีการแต่งงานได้อะไรได้นะครับแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันปรับหรือยังนะสมมติว่าเราจะแต่งงานกับลูกองค์หญิง องค์หญิงทั้งฝั่งของ วิเลนเดีย นะครับเราคลิกนี้ก็ได้คลิกขวา เดิร์ทเฮิร์ตเรียกเดิร์ทเฮิร์ตมา ดูนะ อ่ะ โอเคครับ ยินดีที่ได้รู้จักกันครับนี่เห็นไหมมันขึ้นเลยเห็นไหม ถ้าเรามีเงินแสนขึ้นอ่ะนะครับมันจะสามารถ แมรี่ได้นะครับนี่เป็นไงแต่งงานกับเอลิสนะครับ เอลิสเป็นองค์หญิงนะ แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันเป็นการซื้อถูกไหม ถูกว่า เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เมื่อกี้ผม ผิดขั้นตอน <laughs> เดี๋ยวโทษทีอ่ะย้อนใหม่ปื๊ด ผมจะจีบสาว มันจะจีบได้ประมาณ tier 1ไหมผมไม่แน่ใจ
Peace to you.
My Lady อ่ะปั๊บปั๊บ โอเคทีนี้ เราเรียกมาอีกรอบหนึ่งได้เลยนะครับเรียกมาอีกรอบหนึ่งได้เลย มันจะเป็นการตอบคำถาม นี่ สวมอะไรประมาณนี้ตอบคำถามมาล่างนี้นะ นี่ดูนะ ให้ตอบถูกทั้งหมด3ข้อถูกไหม แต่มอดนี้ นะครับ มันจะเป็นการแบบว่าตอบข้อไหนก็ได้ครับคือมันขึ้นมา 100% เลย คุณจะตอบข้อ1ข้อ1ข้อ1อะไรก็ได้แล้วแต่คุณ ง่ายๆครับไม่มีอะไรครับอันนี้ง่ายมากนะครับจีบสาว มันจะง่ายเกินไปเปล่าวะ ง่ายๆ ไม่ต้องทำอะไรด้วยมอดเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมนอนรอสัก 2-3 วันนะ2 วัน 3 วันโอเคพอถึงวันที่3แล้วก็ กด N ใหม่อีกทีนึงครับแล้วก็กดไปที่ ตัว Telepathy นะครับตัวนี้มอด Telepathy นะ
I am very
รอบนี้ใช่ไหม ตอบรอบ2เนาะ ต้องตอบให้ถูก3ข้อถูกไหม สบายครับ ตอบข้อไหนก็ได้ครับ สบายครับถามว่ามีผลไหมอาจจะมีผลนะในอนาคตนะครับอาจจะมีผลนะว่าถ้าเราตอบอะไรประมาณนี้ อาจจะมีผลนะ เรื่องตัวนี้นะครับ ก็คือมันให้มาตอบคำถามนั่นเอง ตอบคำถามตอบไปเลยตอบไปเลยจะตอบข้อไหนตอบไปเลยขึ้น 100% นะครับ จะตอบกี่ข้อก็ช่าง นะครับก็ 100% หมดทุกข้อเนาะ เหมือน เราชวนหลอดเข้าแคนด้วยอันนี้ก็จะดีอีกอย่างหนึ่ง มันจะมี3ครับมันจะมี3แบบก็คือจีบสาวชวนหลอดเข้าแคน นะครับการทำ quest ต่างๆอะไรพวกนี้นะครับก็มีผล ทุกอย่างก็คือ 100% ถ้ามันขึ้น 100% มาก็คือมัน 100% นั่นแหละประมาณนี้นะครับ ผมลืมบอกเลย ตัวนี้อยู่ใน อันที่1อ่ะ mod ที่1อ่ะอยู่ใน1 2 3 4 5โอ้อยู่ในเวิร์กช็อปหมดเลยครับ อ่ะต่อไป mod ที่4เนาะ mod ที่4 mod นี้คือ mod เวิร์กช็อปถูกไหมอะไรคือเวิร์กช็อปนะครับ ในการเล่น Mount & Blade เนี่ยนะครับมันจะมีกองคาราวานกับเวิร์กช็อป ถูกไหม เวิร์กช็อปเนี่ยนะครับ เหมือนจะเวิร์กช็อปไม่ติดนะ แป๊บหนึ่งนะเวิร์กช็อปมันไม่ติดครับ ใช่เปล่า อ่ะมันก็เป็นตัวนี้นะผมลืมติ๊กเปล่าผมไม่รู้นะเวิร์กช็อปเนี่ยมันจะมีเวิร์กช็อปอยู่ประมาณ200นะ ผมว่าเวิร์กช็อปไม่ติดว่ะ เดี๋ยว แป๊บนึงนะ เวิร์กช็อปไม่ติดครับ เดี๋ยวผมขอไปแก้ไขแป๊บนึง อ่ะ โอเค ผมไปแก้มาแล้วครับ ไม่รู้นะมันพ่วงกับ mod ไอ้นี้ด้วยนะเนี่ยตัวเวิร์กช็อปเนี่ยนะครับ มันขึ้นเป็น200 tier เนี่ยยัง tier 0อยู่นะไม่ทำอะไรนะนี่เพิ่งเกิดคือเพิ่งสร้างตัวละครแล้วเกิดมาเลยมันก็จะได้เวิร์กช็อป200เนาะไอตัวเนี้ย mod ตัวเนี้ยนะครับ ไอตัวที่2อ่ะ ไม่ใช่ อันที่4นะครับเวิร์กช็อปเนาะ วีทรีเวิร์กช็อปอะไรประมาณนี้นะครับในการซื้อเวิร์กช็อปก็ กดเข้าไปคุยกับพวกที่อยู่ในเมืองนะครับ เราซื้อเวิร์กช็อปเนาะ ก็ซื้อได้เลยครับ ซื้อไปเลยครับราคาประมาณ 25,000 นี่เวิร์กช็อปซื้อไปเลยครับ ไปดูว่าใครมีเวิร์กช็อปนะก็ซื้อไปเลยนะครับ มันจะมีได้
Wellen aus.
สามไอ้ไม่ใช่เมืองละ3เวิร์ก ช็อป
Wellen aus.
นะครับมันจะมีแค่ เมืองนึงอ่ะมันจะมีแค่3เวิร์กช็อป เนาะ คือไอ้เวิร์กช็อปตัวนี้คือ มันไม่ต้องทำอะไรครับมันซื้ออย่างเดียว ดูนะดูนะ อันนี้คือเวิร์กช็อปนะมันซื้ออย่างเดียวเลยไม่ต้องทำอะไรเลย มันจะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ <laughs> มันจะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว 1,300 1,400 1,500 1,400 1,500 1,200มันอยู่ประมาณเนี้ย มันอยู่ที่ประมาณ ตอนเนี้ย คนเขาเรียกอะไรประชากรยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับมันจะซื้อของจับจ่ายใช้สอยประมาณนี้มันยังไม่เยอะเท่าไหร่ประชากรเท่าไหร่ ประชากรแค่ 4,000 เองแล้วติดลบด้วย เดี๋ยว เรื่องเวิร์กช็อปเนี่ยนะครับผมจะไปให้ฟังว่า ในการหลักการทำงานของมันก็คือมันจะมี2แบบก็คือให้มัน ทำจากสต็อกของเราโดยที่เราซื้อของไว้ อะไรประมาณนี้นะ โดยเราซื้อของไว้นะครับ ถ้า อยากให้มันทำงานเองก็ซื้อมาก็ไม่ต้องทำอะไรครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือการสต็อกของนะครับมันจะมีของสต็อกอยู่ในเมืองเนี่ยไอ้ตรงนี้นะ เนี่ยตัวเนี้ย warehouse เนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยเราสามารถสต็อกของได้แค่ 6,000 กิโล นะครับ 6,000 กิโล แต่ ผมเพิ่มให้เฉยๆแต่หลักการทำงานของมันก็คือหลักการทำงานของมันก็คือ ไม่ต้องทำอะไร ฮะ มันทำงานของมันเองใช่ไหม เดี๋ยวผมจะ อธิบายใหม่แล้วกัน ในการซื้อเวิร์กช็อปนะครับ หลักการทำมันมีอยู่2แบบนะครับก็คือ ถ้าเรา จะ มันจะพูดยังไงดีวะเอาเลือกเดียวดีกว่าว่าเราจะสต็อกของเองหรือว่าให้มันทำอัตโนมัตินะครับอันนี้คือให้มันทำอัตโนมัตินะไม่ต้องทำอะไร นะครับเงินก็จะเพิ่มเรื่อยๆนะครับแต่บางทีก็จะอาจจะไม่ได้นะ ถ้าประชากรมันน้อยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมมาดูประชากรอันเนี้ยประมาณไม่ถึง 3,000 นะ เดี๋ยวผมจะซื้อเวิร์กช็อปให้ดูนะครับว่ามันจะแตกต่างกันยังไงนะครับ การทำงานก็ อยู่ที่เวิร์กช็อปอะไร
Vellner.
เวิร์กช็อปอะไรชาวเมืองต้องการอะไร นะครับ
Vellner.
ผมแนะนำให้เป็นอาหารไปก่อนช่วงแรกๆผมแนะนำให้เป็นอาหารไปก่อนอาหารก็จะมีหลักๆก็
Vellner.
จะมีเบียร์ ถูกไหมอาหารเป็นเบียร์นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อะไรวะ ไวน์ นะครับ อีกอย่างก็คือมะกอกก็คือเป็นน้ำมันนะครับเอามะกอกมาทำเป็นน้ำมันเนาะอาหารจะมีอยู่3อย่าง แค่นี้ เนาะจะมีอยู่3อย่าง เนาะ ให้เน้นเป็นอาหารก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปเน้นเป็นอย่างอื่นเนาะเบียร์นี่สำคัญเลย นะครับไอ้ตัวนี้ยังไม่มีเบียร์ใช่ไหมเราก็เน้นตัวนี้เน้น smithing เป็นเบียร์ไป เราสามารถเปลี่ยน การทำงานของเวิร์กช็อป ได้ นะครับ ประมาณนี้เนาะถ้าไม่อยากทำแล้วก็ขายทิ้งไปเลยนะครับ คุ้มไม่คุ้มก็อยู่ที่ทุกท่านจะเลือกนะครับถ้าขายก็อยู่ประมาณนี้ 7-8 พันเนี่ยประมาณนี้นะครับ แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่เมืองด้วยนะ <laughs> คุ้มไม่คุ้มก็แล้วแต่เอา สมมติว่า เรา ให้เบียร์เดี๋ยวผมให้ทำเบียร์ผมจะให้ทำเบียร์แบบว่า อันนี้เองครับผมซื้อข้าวมา ซื้อข้าวมาแล้วก็ไปติ๊กตรงเมืองชาลัดใช่ไหม ขายเบียร์ใช่ไหม ผมจะให้มันผลิตเองนะครับการที่ให้มันผลิตเองเนี่ยเราต้องไปหาของมาให้มันนะ ก็คือเราเอาของเอาข้าวเนี่ย ไว้ในนี้นะครับ แค่นี้มันก็จะผลิตเองของมันแล้วมันก็จะบอกว่าผลิตวันหนึ่งวันละเท่าไหร่มันก็จะบอกตรงนี้นะ เนี่ยเอาเมาส์ไปจิ้มดูเนี่ยไปชี้ดูเนี่ยผลิตวันหนึ่งก็ 3.5 ใช่ไหม 3.5 ต่อหน่วย มันก็ประมาณ ข้าวสักประมาณ4กระสอบ2วัน7กระสอบ แต่ประชากรตรงนี้มันน้อย ไหนดีกว่ากันไหมดีกว่ากันนิดนึง นิดนึงครับไอตัวนี้มันได้140 190 199นะครับแต่เบียร์ได้270นะครับ ดีกว่ากันนิดนึงครับ <laughs> นิดเดียวเองแต่เราต้องซื้อ ของไปสต็อกไว้หรือถ้าอยากใครสต็อกเบียร์นะ สมมติว่าสต็อกสัก 50% อะดูนะ ถ้าสต็อก 50% เนี่ย มันต้องดูว่าผลิตเท่าไหร่นะดูเท่าไหร่ 3.5 มันจะสต็อก ไปหาร2 1ต่อ 1.2 ประมาณ 1.2 ต่อวันก็ประมาณอันละ1มันก็จะสต็อกเบียร์1วัน 1วันต่อ1ถัง อันนี้อ้าวทำไมมันขึ้น4วันอ่ะ มันขึ้น4เฉยมันคูณเหรอ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะปกติมันต้องขึ้น1ดิ มันขึ้น4เหรอเดี๋ยวผมลองอีกวันหนึ่งดิ เพราะปกติมันขึ้น ถ้าหารถ้า 50% เมื่อกี้มันต้องประมาณ1หรือ2ดิแต่มันขึ้น4อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจในการทำงานของมันเนาะเนี่ยมันขึ้น7อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว แต่ผมสต็อกแค่ 50% เองนะ เนี่ย ถ้าว่าสต็อก100ล่ะ ลองสต็อก100ดิเอาอันนี้มาขาย เดี๋ยวผมมาเข้าไป ดูลองสต็อก100ดูนี่วันหนึ่งเท่าไหร่ ได้8เลยว่ะเฮ้ยมันคูณ2ว่ะ เฮ้ยมันคูณ2ไอ้ mod นี้ดีนะ เดี๋ยวผมให้มันขายไปเลยเนาะประมาณนี้เนาะการสต็อกของนะครับ นี่การสต็อกของ ก็ไม่ต้องสต็อกก็ได้ให้มันทำจากอันนี้ก็ได้แล้วแต่เรานะ มันก็จะได้เงินขึ้นมา อ่ะ นานแล้วไอ้เวิร์กช็อปเนี่ย ไป mod อื่นบ้าง mod ต่อไปเป็น mod ที่ 5 คือ Hideout นะครับ Attack Hideout that ดูอะไรเนี่ย เอา Attack Hideout แล้วกันนะครับ mod นี้ นะครับ จะใช้ก็ต่อเมื่อลง Hideout นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ใช้ยังไง เดี๋ยวผมพาไปดู Hideout แล้วกัน ไม่มี Hideout อ่ะ นี่ Hideout มันจะใช้ ถ้าปกติตัวเกมหลักก็คือมันจะใช้ยังไง มันจะใช้แค่ตอนกลางคืนถูกไหมแต่ตอนกลางคืนเนี่ยมันถึงจะลงได้ ถูกไหม แต่ mod เนี้ยนะครับ เราสามารถลงตอนไหนก็ได้ครับ ไม่ใช่เฉพาะตอนกลางคืนนะ ตอนกลางวันก็ลงได้ นะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูเนาะไปเที่ยวเล่นก็ได้แล้วแต่เรา <laughs> นี่ อันนี้คือตอนกลางวันนะ morning ตอนเช้าหรือไม่ก็ประมาณเที่ยง นี่ เข้าไปเลย จำกัดอยู่ที่10คนนะครับ มันจะมี skill หนึ่งลง11คนได้ แต่ผมจำไม่ได้น่าจะเป็น Luxury นี่แหละ ลง11คนได้ ลง Hideout อ่ะ สูงสุด12คนนะ แต่ไม่รู้ว่า mod ไหนไม่รู้ skill ไหนนะ อ่ะ นี่เห็นไหม ลงในตอนกลางวัน นะครับ แต่มันก็ยังแบบสลัวสลัวอยู่ประมาณตอนเช้าอ่ะ เนาะ หรือถ้าใครอยากออกนะครับ ไม่อยากลงละ กด Tab นะครับ กด Tab แล้วกด เมาส์กลาง ไอ้ลูกกลิ้งอ่ะนะครับ มันจะขึ้นลูกมันจะขึ้นนี้ให้นะครับ แต่ต้องกด shift ไอ้ไม่ใช่ดิ ต้องกด Tab ค้างไว้นะ ต้องกดลูกกลิ้ง กด restart ครับ แล้วก็ออกจากHideout นะครับ เหมือนกันกับการ โจมตีนี่แหละนะครับ ถ้าแบบบู๊มัน bug กว่ามันทำไงไม่ได้อะไรไม่ได้แล้วก็กดประมาณนี้นะครับ กด Tab เนาะ กด Tab แล้วก็ กดเมาส์กลางนะครับ แต่ต้องกด Tab ค้างไว้นะครับแล้วก็คลิก ready ใหม่อีกทีหนึ่งก็ได้ออกจาก สนามรบ เนาะประมาณนี้ครับผม งั้นฝากด้วยแล้วกันนะครับ ผิดพลาดประการไหนขออภัยนะครับ ทางฝั่งของ mod แต่ละตัวเนาะ